สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะ แม่นิตกินแซ่บ Channel มาและจ้า มื้อนี้แม่นิตกินแซ่บ Channel สิพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนนะจ้าวันนี้ข้าวเหนียวทุเรียนจ้าแซ่บๆจ้า ขั้นตอนแรกก็คือการนึ่งข้าวเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเตาถ่านจ้านึ่งข้าวเซอะข้าวใส่หวดคำว่าเซอะข้าวนี่คือเอาข้าวที่เฮามาแล้วนะคะ เอามาใส่หวดแล้วก็นึ่งนึ่งแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวนะคะนึ่งใส่หวดเลยจ้า จ้าพอแต่เฮานึ่งข้าวใส่เตาแล้วแล้วเฮาก็มาทำอ่าอันนี้เขาเอิ้นว่าน้ำกะทิเนาะจ้าเนาะน้ำกะทิก็สิมีน้ำตาล น้ำตาลสองอย่างจ้าอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลธรรมดา น้ำตาลอ่าน้ำตาลทรายสีเหลืองเฮาธรรมดา แล้วก็น้ำตาล เขาเอิ้นว่าเพิ่นเอิ้นว่าน้ำตาลบักพร้าวหรือน้ำตาลอิหยังนี่ล่ะพี่น้องจำบ่ได้โอ๊ยคือจำบ่ได้ฮึบ่เป็นหยังค่ะ มันมีน้ำตาลอยู่สองอย่างแล้วก็นี่เฮาก็ไปกวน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 ในหม้อในตั้งไฟนะคะ อันนี้ก็คือ กะทิยี่ห้อนี้นะคะที่คุณยายเพิ่นใช้เฮ็ด พอตั้งแต่ได้กวนกวนกะทิแล้วเรียบร้อยใส่น้ำตาลแล้วเราก็มาเบิ่งหม้อหม้อข้าวเนาะจ้าข้าวคุณยายสำรวจเบิ่งว่าเอออ่อนได้ที่ไปคันพออ่อนได้ที่แล้วก็เอาลงในหม้อน้ำตาลที่เราเคี่ยวกับกะทิเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะเทลงแบบนี้เลย เทลงแบบนี้เลยจ้าพอแต่เทลงแล้วคุณยายก็สิอ่าเอาเอาไม้เอาไม้ใส่ข้าวเนาะเอิ้นว่าเอาไม้ใส่ข้าวเนาะค่ะไม้พายไม้พายข้าวไม้ใส่ข้าวก็คนคนเข้าไปใส่น้ำกะทิที่เราเคี่ยวไว้เรียบร้อยน้ำกะทิใส่น้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะคนคนให้เข้ากันแล้วก็แตะแตะคุณยายก็จะแตะแตะให้ติดกันนะจ๊ะมันก็สิติดกันตามอัตโนมัติของข้าวเหนียวเลยนะจ๊ะเนาะปิดฝาไว้บัดนี้ก็มากวนอ่าน้ำกะทิใส่น้ำตาลทรายแดง อีกรอบหนึ่งจ้ะเอาอีกหม้อหนึ่งเด้อนี่พี่น้องอีกหม้อหนึ่งจ้ะอีกหม้อหนึ่งที่เราจะทำใส่อันนี้บักทุเรียนจ้ะแกะบักทุเรียนไว้เรียบร้อยแล้วเราก็แกะแกะออกจาก
ต้องแกะแบบเละๆบ่แม่แม่น มันก็สิไปลงน้ำ
แกะออกจากเม็ดเนาะจ้ะเนาะคุณยายกำลังทำการแกะออกจากเมล็ดของมันพอแกะออกเสร็จน้ำกะทิใส่น้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้เมื่อกี้น่ะจ้ะเอาบักทุเรียนลงไปเลยโดยที่บ่ต้องค้างไฟอีกเนาะค่ะเนาะโจมโจมมาจากไฟร้อนๆแล้วก็เอาบักทุเรียนลงไปเลยจ้า ทุเรียนสดลงไปเลย แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะจ๊ะ เป็นอันเสร็จเนาะค่ะข้าวเหนียวทุเรียนพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า กินกันได้เลยจ้า จ้าเราก็เสร็จแล้วค่ะ วิธีทำข้าวเหนียวทุเรียนแบบง่ายๆ แบบบ้านๆของคุณยายนะจ๊ะ ขอบคุณคุณยายทั้งสองที่มาเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนให้กินเด้อจ้ายายรัดกับยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็ แม่นิดขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนจ้า มากินข้าวเหนียวทุเรียนนำกันกับแม่นิดจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า